สวัสดีครับวันนี้เราพามาชมบรรยากาศของสวนลำไยของน้องต้องนะครับ ก็นี่ครับอยู่ข้างล้งแสงทองครับอยู่บ้านเนินทองนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถตีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็แวะชมการพัฒนาของดอกลำไยสูตรสารทางใบกับนายชาตรีได้ครับ แต่มันจะมีป่าตรงนี้บังนิดหน่อยนะฮะ ก็เลยไปหน่อยก็จะมีร้านค้านะครับอยู่ติดกับร้านค้าเลยนะครับน้องต้องก็ได้มาทำสวนนี้นะครับ ปีที่แล้ว โจทย์หนักเลยเหมือนกันเพราะปีที่แล้วว่าได้ลำไยไปประมาณ 50-60 ตันเหมือนกันก็ถือว่าดกนะครับกับสูตรที่น้องต้องเคยใช้ในอดีตแต่ปัจจุบันน้องต้องมาใช้สูตรเรานะครับเริ่มต้นที่ ทำสารเลยประมาณว่าสะสมอาหารไม่ทันด้วยซ้ำนะครับนี่ครับทางเข้าอยู่นี่นะฮะนี่เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันก่อนไหมนุช ใช่
หน้าทางต้นนี้ก็เป็นเคล็ดนะคะก็คือเขาก็จะไม่เสมอนิดหน่อยมีต้นเดียวนี่แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวเราลงไปดูกัน
นอกนั้น อลัง
แปลงของน้องต้องนะครับเริ่มทำสารครั้งแรกน่าจะประมาณวันที่18เนาะ นะครับ18 มิถุนายนนะครับด้วยสูตรสารทางใบ4 ครั้งเดี๋ยวต้องเล่าก่อนว่าน้องต้องนะครับสนใจใช้สูตรสารของเรานะครับก็เลยให้เรามาดูแต่เนื่องจากระยะเวลาที่มันใกล้ชิดเข้ามาไม่ทันสะสมอาหารนะครับก็คือตัดสินใจ สะสมอาหารด้วยวิธีการของน้องต้องไปแล้วนะครับแล้วก็ มาทำสารเลยโดยสูตรสารทางใบพ่นครั้งหนึ่งก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับน่าจะตกเกือบ20 กว่าถังนะครับในแต่ละรอบนะครับณปัจจุบันเนี่ยดอกมันออกมาใกล้เคียงกันหมดแล้วโซนนี้ครับจะเป็นโซนน่าจะฉีดสาร ใน แบบคล้ายๆท้ายๆของระยะในแต่ละรอบเพราะว่าไล่มาแต่ข้างในออกมาก่อนนะครับ และโซนนี้ครับเป็นใบในกรณีที่ใบค่อนข้างที่จะไม่แก่จัดนะครับเป็นใบกึ่งเพสลาดเพราะฉะนั้นแนวทางการออกแบบนี้ก็ออกมากึ่งๆสะเดานะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดูข้างในนู้นฮะข้างในนู้นเลยฮะนู่นถึงนู้นเลยเดินไปเลยไหมนุช
ไปเลยก็ได้
ไปเราเดินไปดูด้วยกันแล้วก็คุยไปด้วยนะฮะ โอ้โหตะการตาอีกเช่นเดิมนะครับแปลงของน้องต้องก็จะตรงกับน้องแจ้เลยนะนุชเนาะ
จ้ะ
ส่วนตรงข้ามกันเลยนะครับ นี่ฮะถ้าดูไปข้างในก็จะออกดอกมาเสมอแล้ววิธีการดูดอกลำไยนะครับว่า สูตรสารดีไหมคนพ่นละเอียดแค่ไหนแล้วก็องค์ประกอบครบไหมให้ดูแต่ละต้นครับ แต่ละต้นจะต้องออกมาใกล้เคียงกันโหต้นนี้ยาวมากเลยนุช นะครับแต่ละต้นจะต้องออกดอกมาใกล้เคียงกันทั้งชายล่างและข้างบนนะครับ ถ้าออกมาแบบนี้แสดงว่าคนพ่นเนียนตามากๆพร้อมกับสูตรสารที่ลงตัว องค์ประกอบครบแบบนี้ ยังไงก็ได้ผลครับแล้วถ้าออกดอกแบบนี้ยังไงก็ได้ตังค์ครับเพราะดอกสีเขียวสดนะครับแล้วก็ ไม่มีอาการดอกแดงดอกชะงัก โอ้โหงดงามจริงๆดูนะฮะต้นเล็กต้นใหญ่ครับนุชออกดอกมาใกล้เคียงกันหมดเลยอ่ะ สูตรสารของเราอ่ะมันดีตรงนี้เนาะ ข้อดีของสูตรสารทางใบของเราที่เห็นชัดที่สุดนะครับก็คือ1ครับ ข้างล่างข้างบนออกใกล้เคียงกันนะครับ การที่ออกใกล้เคียงกันเหมือนที่ผมเล่าไปแล้วคือต้ององค์ประกอบครบระหว่างคนพ่นด้วยแล้วก็สูตรสารด้วยที่ลงตัวต้นเล็กต้นใหญ่ออกมาใกล้เคียงกันหมดเลยแล้วดูง่ายๆครับถ้าต้นนี้ช้าใช่ไหมนุชก็ต้องช้าเหมือนกันทั้งต้นต้นไหนออกยาวก็ต้องยาวเหมือนกันทั้งต้นนั่นคือวัดว่าคนฉีดพ่นเนียนตามากๆแล้วก็ทำได้ดี นะครับ โอ้โห นี่ ข้างบนเนี้ยข้างในเนี่ยมันเขาทำสารออกมาก่อนนะนุชมันก็เลยจะบานก่อนเขา
จ้ะ
แล้วก็คือเขาทำสารไล่มาอย่างนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ใบเพสลาดนะครับฝั่งข้างในจะเป็นใบแก่ข้างในจะเป็นลำไยต่อยอดนะข้างนอกจะเป็นลำไยออกกึ่งๆสะเดานะครับ
โอ้ไม่เหมือนกันด้วย
แต่สุดท้ายแล้วว่าข้างนอกเนี่ยที่เรามาดูอ่ะตอนที่ข้างในโผล่อ่ะข้างนอกยังไม่ขยับนะ
จ้ะ
ใช่ยังไม่ขยับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นที่แตกใบอ่อนแรงๆนะครับตอนที่ทำสารเสร็จแล้วครับแล้วขยับไวเนี่ยมันเป็นแบบต้นไหน
อืม
นะครับถ้าต้นที่ใบเขียวใบเขียวเยอะๆแบบเนี้ยแล้วช้าหน่อยอ่ะก็จะเป็นต้นอย่างเงี้ยเป็นต้นที่ต่อยอดนะ ดูได้เลยเป็นต้นที่ต่อยอดดูนี่ใบใหม่นะ ใบใหม่ใบใหญ่พอสมควรนะนุช
จ้ะ
ดูดิครับเนี่ยใบใหญ่ก้านแดงยังอยู่เลยรอยก้านแดงเนี่ยอันนี้คือใบที่ออกมาหลังจากทำสารเสร็จ
อืม
นะครับ หลังจากทำสารเสร็จเนี่ยออกมาใช่ครับ
เขียวดำมันใช่เนาะ
สูตรที่น้องบำรุงไปก็จะมี10 5 2 17นะครับ2กิโลนะครับแล้วก็โบโลแคลแล้วก็เมกะซิงค์นะครับ น้องได้เป็นมืออาชีพพอสมควรได้ตุนโบโลแคลไว้แล้ว
อ๋อ
นะครับพอน้องใช้เยอะนะครับน้องตุนไว้แล้ว
มีในมือเนาะ ถ้ามีในมือแล้วเราหาฉีดมันก็ง่ายอะค่ะ
ใช่ แล้วมีข้อแนะนำนะครับในการที่จะทำลำไยด้วยสูตร
ถ้าของขาดก็มี
ของปุ๋ยกิฟฟรีนด้วยนายชาตรีด้วยผมเนี่ย
จ้ะ
คือประหยัดต้นทุนเดี๋ยววันนี้มาแนะนำเลยคือ1ครับ แปลงเนี่ยเขาฉีดเยอะเขาเลือกที่จะซื้อสินค้าไว้นะครับประมาณ 60,000 กว่าบาทเพื่อที่จะใช้ในระยะนี้และทำให้เขานะครับปรับเป็นตำแหน่ง Gold Star คือ 25% 25% คือจะเล่าให้ฟังว่าการซื้อกิฟฟรีนทุกครั้งมันจะมีปันผลกลับมา 10% 15% 25% ด้วยน้องก็ใช้หลายถังเขาเลยเลือกซื้อทีเดียวเลยตูมเลยขึ้น 25% พอหลังจากขึ้น 25% ไปแล้วนะครับสิ่งที่เขาได้รับคือเขาจะได้ปันผล 25% จากการซื้อสินค้าไปตลอดชีวิต
อย่างนี้เขาจะไม่บอกกิฟฟารีนแพงซื้อเยอะอะไรอย่างนี้หรอ
แล้วจะไม่มีคำว่าแพงอีกต่อไปเพราะว่ามันได้ปันผลตั้ง 25% น่ะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
แล้วมาเฉลี่ยต่อถังคือสวนใหญ่อะก็ใช้เยอะ
ใช่
มันก็ต้องซื้อเยอะไหม
ใช่ครับ
ความเป็นเหตุเป็นผลนะเนาะแต่ทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่ายิ่งสวนใหญ่นะคะยิ่งต้องลงทุนเยอะ
ใช่ ได้ใช่ครับ เนี่ยครับไปดูข้างในยาวยาวยาวไปหมดเลย
แต่ทำยังไงให้มันคุ้มค่าเงินที่เสียไปเนาะ
ใช่ครับ นี่ฮะยาวไปข้างในนู่นนู่นยาวไปถึงข้างนู้นนะครับก็คงจะเดินไม่ไหวแล้วมั้งนู้น
ฮะ ยาวไปนู่น
ใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นในโซนต้นเล็กๆก่อนนะฮะ
เลยต้นใหญ่ จ้ะ
ข้างในนี่ต้นใหญ่สวยงามมากเลยนะครับก็คือดอกขาวๆตรงนู้นก็คือสวนเขาหมดนะนู่นถ้าดูมุมนู้นนะติดเขานู่นแล้วก็ยาวไป
วิวสวยจังเลยอ่ะ
ใช่ยาวไปประมาณน่าจะเกือบ
วิวสวยจังเลย
700-800 เมตรได้มั้งนุช
โอ้ทางนี้ลืมถ่ายทางนี้
คือถ้าเดินก็เหนื่อยแล้วนะนุช
ออกหมดเลยนะออกหมดเลย ออกหมดเลย
โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เข้ามาก็จะคือเป็นโซนที่ใบค่อนข้างแก่นะครับแล้วก็มีการ ต่อยอดอย่างชัดเจนนะครับมาดูนี่ช่อนี้ฮะ เดี๋ยวนุชดูช่อนั้นให้เสร็จนะฮะแล้วก็มาดูช่อนี้นี่นุช ก้านแดง ใบอ่อนแรงนี่ใบอ่อนโคตรใหญ่เลยนุช
อืม
แต่เชื่อไหมระยะเวลาแค่ตั้งแต่ทำสารมาแล้วแตกใบอ่อนมาเนี่ย15 2 17ทำให้ใบแก่ได้ไว
จ้ะ
แล้วก็ออกมาก้านแดงแล้วก็ช่อยาวขนาดนี้แล้วไม่ได้มองออกเลยว่าเฮ้ยดอกมันจะผอมอันนี้คือจุดเด่นเลยนะถ้าเป็นวิธีการอื่นผมไม่รู้นะแต่วิธีการของผมคือเนี่ยครับถ้าสารถึงเนี่ยใบอ่อนเนี่ยได้เลี้ยงอีกหนึ่งชุดนะแล้วก็ดอกสวยเลยนะอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ไม่ได้ใช้ตัวท้ายสูงเลยเนาะใช้สูตรเรา
ใช่ครับไม่มีตัวท้ายสูงเลยครับ
ปีนี้งานแก้เยอะมากหมายถึงคำว่างานแก้เนาะงานแก้ของที่อื่นนะคะ
ใช่ครับ นี่ฮะแล้วก็เนี่ยโซนเนี่ยใบอ่อนหมดเลยต่อยอดหมดเลย
แล้วก็ ทีมงานก็เอาไป
แล้วดอกสวยมากดอกเขียวดอกสดนะครับสวยมาก ง่ายๆเลยว่าถ้าเป็นใครอ่ะพี่น้องลองนึกเอาอีถ้าเป็นเจ้าของสวนนะความรู้สึกแบบนี้แล้วเดินดูแบบนี้มันจะดีใจขนาดไหนนุช
จ้ะ
เข้าเช้าเข้าเย็นเลยมั้งนุช
ใช่
เข้า
สวยจริงๆ
สามเวลาหลังอาหารเลยไหมนุช
หลงสวนกันเลยทีเดียว
ใช่ นี่ฝั่งในข้างในนี่ต้นใหญ่หน่อยนะฮะ
มันก็เป็นภาพชินตาของสูตรเรานะคะ
ใช่ครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางทำสวน
เอ้า ไม่เดินไปนู่นเหรอ นู่
พอดี
น
มันค่อนข้างไกลครับนุชนะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตบรรยากาศให้ฟัง
แปลงนี้กี่ร้อยกี่ต้นนะคะแปลงนี้กี่ต้นประมาณ
ไปนี้น่าจะหลายร้อยอยู่นะก็ไม่รู้ปีที่แล้วได้ไป60กว่าตันน่ะ ใช่ขนาดปีนี้ผมว่าน่าจะมากกว่า60ตันน่ะ
อืม จ้ะ
นะครับได้ข่าวว่าค่าเช่าหลายตกหลักประมาณ 3-4 แสนเหมือนกันนะค่าเช่านะครับแล้วก็ นี่ ยาวสวยเลยอันนี้ยังไม่หยุดยาวนะ ยังไม่หยุดยาวนะสูตรสารทางใบกับนายชาตรีแปลงนี้เปิดตาดอกด้วยเมกะซิงเปิดตาดอกด้วยท็อปเอ็นเปิดตาดอกด้วย15 2 17หลังจากนั้นนะครับก็ใช้15 2 17บวกเมกะซิงดึงตลอดกาลและนานเธอเลย <laughs> นุชใช้คำนี้ได้เลยนะครับดึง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 ไปเรื่อยๆเพิ่งมาเติมโบโลแคลได้มา2ครั้งเองเพื่อเสริมทรงดอกนะครับ แล้วก็เราจะไปเที่ยวแปลงไหนฝากคอยติดตามฝากกด Subscribe ฝากแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านที่อยากแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้เขาดูนะครับเผื่อจะมีโอกาสให้เขาได้ทำลำไยออกดีและมีความสุขในการทำลำไยอย่างแท้จริงผมชาตรีกับนุชตากล้องสวยๆของผมไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ